ยังอยู่กันที่เรื่องของการมอบทุนค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 ค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 จำนวน 14 ทุนค่ะ ให้นักเรียนในพื้นที่ที่มีผลการเรียนดีนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรและมีความประพฤติดี พร้อมให้โอวาทค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนการศึกษาต่อไปซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ บ้านทางหลวง ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนมค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล ที่มีความประพฤติดีเรียนดี ตั้งใจใฝ่ศึกษา ซึ่งได้รับการจัดสรรทุนการศึกษา จากมูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 14 ทุน ทุนละ 2,000 บาท แบ่งเป็นประเภททุนการศึกษาต่อเนื่อง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 7 ทุน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 7 ทุน โดยหน่วยได้พิจารณามอบให้กับเด็กและเยาวชน โรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมายการปฏิบัติของหน่วยในพื้นที่อำเภอนาแก อำเภอโพตาก จังหวัดนครพนมค่ะ